Hello everyone, I'm Teacher Niruai. It's nice to see you again. Today, I'm going to talk about using like. สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน คุณครูนิรวยนะคะ ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งค่ะ ในวันนี้เราก็จะใช้หนังสือ Workbook ในการประกอบการเรียนนะคะ การเรียนในวันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ like นะคะ ซึ่งมีความหมายว่าชอบค่ะ ติดตามคุณครูไปได้เลยค่ะ
หลักการใช้ like และ likes เป็นคำกริยาที่มีความหมายว่าชอบนะคะเรามาดูรูปแบบการใช้นะคะ ในรูปแบบประโยคบอกเล่าดูนะคะ ประธานเอกพจน์ก็จะมี he she it และคำนามเอกพจน์นะคะ like ต้องใส่ s นะคะมาดูตัวอย่างกันนะคะ He likes English แปลว่านะคะ เขาชอบวิชาภาษาอังกฤษ พิม likes art พิมชอบวิชาศิลปะ ทิม likes volleyball ทิมชอบกีฬาวอลเลย์บอล My sister likes social studies น้องสาวของฉันชอบเรียนวิชาสังคมศึกษา มาดูต่อนะคะ ประธานพหูพจน์ก็จะมีคำว่า we และ they นะคะ และคำนามพหูพจน์รวมทั้ง I และ you นะคะ like ไม่ต้องใส่ s นะคะดูตัวอย่างกันนะคะ We like soccer พวกเราชอบกีฬาฟุตบอล They like badminton พวกเขาทั้งหลายชอบกีฬาแบดมินตัน พิม and Tim like music พิมและทิมชอบวิชาดนตรี I like running ฉันชอบการวิ่งมาดูในรูปแบบประโยคปฏิเสธนะคะ ใช้กริยา to do นะคะ ก็จะมี 2 ตัวก็คือ do กับ does นะคะ เข้ามา โดยการเติม not ท้ายคำกริยา to do โดยนำไปวางไว้ระหว่างประธานกับ like และต้องตัด s ออกนะคะก็จะมีรูปย่อนะคะ do not รูปย่อก็คือ don't นะคะ ยกตัวอย่างกันนะคะ They don't like history พวกเขาทั้งหลายไม่ชอบวิชาประวัติศาสตร์ แล้วก็จะมาดูนะคะ does not รูปย่อก็คือ doesn't นะคะ ดูตัวอย่างนะคะ He doesn't like gymnastics เขาไม่ชอบกีฬายิมนาสติกนะคะมาดูในรูปแบบประโยคคำถามกันนะคะ ใช้กริยา to do มี 2 ตัวเหมือนที่คุณครูบอกนะคะ ก็คือ do กับ does นะคะ ใช้วางไว้หน้าประธานหรือหน้าประโยคนะคะ ส่วนกริยา like ต้องตัด s ออกนะคะ แล้วก็จะมีการตอบนะคะในส่วนของการตอบการตอบรับ เราใช้คำว่า yes นะคะ ส่วนในการตอบปฏิเสธใช้ no นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ Do you like ping pong? คุณชอบกีฬาปิงปองใช่ไหมในการตอบนะคะ ถ้าชอบใช่ฉันชอบเราก็จะตอบว่า Yes, I do. ถ้าไม่ชอบฉันไม่ชอบนะคะ No, I don't นะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ Does she like math? นะคะ หล่อนชอบวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหม ถ้าชอบก็ตอบว่า Yes, she does. ถ้าไม่ชอบก็ตอบว่า No, she doesn't. ประโยคต่อไปนะคะ Do they like history? พวกเขาทั้งหลายชอบวิชาประวัติศาสตร์ใช่ไหม ถ้าชอบก็ตอบว่า Yes, they do. ถ้าไม่ชอบก็ตอบว่า No, they don't นะคะทีนี้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ workbook นะคะ หน้าที่ 6 นะคะ นักเรียนเปิดนะคะ มาดูคำสั่งกันก่อนนะคะ Write sentences about the picture นะคะ ให้ลูกดูภาพนะคะ แล้วก็ตอบคำถามจากประโยค What sports do they like? นะคะ คือดูภาพและบอกว่ากีฬาที่พวกเขาทั้งหลายชอบเนี่ยคืออะไรครูยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ Number one สมพงษ์ and ณรงค์ like ลูกดูนะคะว่า สมพงษ์และณรงค์ชอบกีฬาอะไร ลูกก็ใส่เข้าไปนะคะ ต่อไปนะคะ ลูกเปิดหน้าที่ 7 นะคะมาดูคำสั่งกันก่อน Rearrange the words to make the correct sentences นะคะ ก็คือจงเรียงคำต่อไปนี้ให้เป็นประโยคที่ถูกต้องนะคะดูข้อที่หนึ่งนะคะ number one ข้อที่หนึ่งมีคำศัพท์มานะคะ มีคำว่า they, a Thai class, when, do, have และก็มีเครื่องหมาย question mark นะคะ ซึ่งยังไม่เป็นประโยค ลูกก็เรียงให้เป็นประโยคนะคะ ก็จะเป็น When do they have a Thai class นะคะดูหน้าต่อไปค่ะ หน้าที่ 10 นะคะ เป็นการทดสอบนะคะ Choose the best answers นะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ
ในวันนี้นะคะนักเรียนได้รับความรู้เกี่ยวกับการใช้ like ซึ่งแปลว่าชอบไปแล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัด ทบทวน บทเรียน ฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์และประโยคนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปค่ะ See you again. Goodbye.